เอาละครับสำหรับในวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะเตรียมตัวเล่นสงกรานต์แล้วใช่ไหมล่ะนะครับและวันนี้ก็มีข่าวสารแวดวงลูกหนังนะครับมาฝากให้กับพี่ๆทุกท่านครับ แน่นอนครับว่าประจำวันเสาร์ก็มีโปรแกรมฟุตบอลทำการแข่งขันเยอะแยะมากมายก่ายกองครับและวันนี้ก็จะไปเน้นกันที่ในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจเจ้าบ้านครับอันดับที่สองของตารางครับปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับอันดับที่สิบสองซึ่งก็ถือเป็นคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับและก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายนะครับจะมาดูกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถตามทันลิเวอร์พูลได้ทันหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลนะครับณตอนนี้ก็ยังพอมีหวังนะ ก็เมื่อมีหวังอยู่นะครับยังไงก็ต้องสู้ต่อไปแหละสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโดยในสุดสัปดาห์นี้นะครับพวกเขาก็จะลงแข่งก่อนลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับสอดช่องว่างให้เหลือแปดแต้มครับก่อนหน้าที่หงแดงนะครับจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอย่างไรก็ตามคู่แข่งที่รอพวกเขาอยู่ครับก็ไม่ใช่ทีมที่แบบว่าชนะได้ง่ายๆนะเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เป็นทีมที่พร้อมเอาชนะได้ทุกทีมครับแม้ว่าจะเจอกับทีมใหญ่ก็ตามนะแล้วก็เกมที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าก็ถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเกร็ดก่อนเกมของคู่นี้สักหน่อยละกันนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมฟุตบอลให้กับพี่ๆทุกท่านครับซึ่งก็ถ้าหากว่าเอาจริงๆแล้วนะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลก็ภาษีดีกว่าครับที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็เคยเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วทั้งหมดสิบนัดนะครับในทุกรายการซึ่งพวกเขาครับก็ชนะอีกฝ่ายไปได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็ได้ผลเสมอเนี่ยไปสี่ครั้งและแพ้คาบ้านให้อีกฝ่ายครับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งมันก็ต้องย้อนไปไกลนะครับถึงเดือนเมษายนปีหนึ่งเก้าสามแปดเลยครับจากการที่แพ้ในครั้งนั้นไปสองประตูต่อศูนย์ครับและยิ่งไปกว่านั้นครับแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเคยเอาชนะไป สองศูนย์ นะครับในการเจอกับอีกฝ่ายครั้งแรกในเกมระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่าหกนัดหลังจากนั้นมาครับก็อาร์เซนอลเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะในลีกได้ถึงห้าครั้งเลยทีเดียวส่วนอีกหนึ่งเกมนะครับก็จบลงด้วยการเสมอกันครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าในลีกก็อาร์เซนอลว่าเก่งแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าขึ้นชื่อในเรื่องของดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลก็ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งครับในการลงเล่นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับฉบับในพรีเมียร์ลีกสิบห้านัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลครับก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือการแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับโดยก็ถือว่าเป็นการชนะสิบสองเกมกับเสมอสองเกม แถมใน สิบห้า เกมที่ว่านั้นครับก็มีถึง ห้า นัดด้วยกันครับที่พวกเขาเนี่ยทำประตูอย่างน้อยนะครับเกมละ ห้า ประตูด้วยกัน อย่างไรก็ตามครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ชนะเกมเยือนในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับกับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สอง นัดติดต่อกันแล้ว นั่นคือการบุกไปชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งครับและเกมที่บุกเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ครับในตอนกลางเดือนกุมภาพันธ์ทั้งที่ เจ็ด ครั้งก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็แพ้ทั้งหมดเลยครับกับการเล่นเกมเยือนในดาร์บี้แมตช์ของเมืองหลวงซึ่งทั้งคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลก็เกมรับเหนียวแน่นและทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็เกมรุกดีครับนับตั้งแต่เริ่มเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเนี่ยเสียประตูในเกมลีกไปเพียงแค่ สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สิบแปด นัดนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็มีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่พวกเขาเสียมากกว่า หนึ่ง ประตูกับการเล่นเกมลีกในบ้านครับนั่นก็คือวันที่เสมอกับแอสตันวิลล่าครับด้วยสกอร์ สองสอง ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เชื่อนะครับว่าพวกเขาคือทีมที่มีอัตราการเปลี่ยนลูกยิงเนี่ยให้เป็นประตูได้ดีที่สุดครับของในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้เลยก่อนจะถึงโปรแกรมในช่วงประมาณสุดสัปดาห์นี้ครับด้วยจำนวนถึง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหลังจากที่ผ่านมาครับพวกเขามีจังหวะยิงรวมประมาณ สามร้อยห้าสิบเก้า ครั้งและทำได้ ห้าสิบเอ็ด ประตูและก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวความหวังของอาร์เซนอลครับอย่างบุกโยซาก้าก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยและหากว่าขึ้นชื่อนะครับในเกมดาร์บี้แมตช์เนี่ยบุกโยซาก้าก็มักจะชอบเป็นพิเศษครับในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ สิบเจ็ด นัดหลังสุดนั้นบุกโยซาก้าครับมีส่วนร่วมกับประตูมากถึง สิบห้า ลูกด้วยกันและยิ่งไปกว่านั้นครับเขาก็ยังมีส่วนร่วมนะครับกับ สิบสอง ประตูในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดเหย้าในช่วง สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาด้วยแบ่งเป็นการทำได้ หก ประตูกับ หก แอสซิสต์ครับและนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนเกมนะครับระหว่างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็ตอนนี้หากว่าเอาจริงๆมันก็ยังพอมีหวังแหละนะครับถ้าหากว่าทางด้านของลิเวอร์พูลมีการพลาดอีกนะซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปหลายต่อหลายครั้งนะครับหากอาร์เซนอลจะสามารถพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้ต่อจากนี้พวกเขาต้องไม่แพ้และยิงอย่างน้อยประมาณ สองสาม นัดนะครับในแต่ละเกมก็ยังตามลิเวอร์พูลทันครับเพราะขึ้นชื่อว่าฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับสามารถเกิดขึ้นได้หมดสถานการณ์พลิกแพลงได้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ครับอะไรฟันธงได้ก็อย่ารีบฟันธงครับผมและพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้และเกี่ยวกับการที่ทางด้านของอาร์เซนอลจะไล่บี้ลิเวอร์พูลทันหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ